ผู้ชายแค่สองคนในโลกนี้นะที่เขาใช้หัวใจฟังเรา ตั้งหลายปีกว่าจะรู้เรื่องว่าเราต้องการอะไรเราเป็นอะไร วันนี้พ่อแม่เราเริ่มพูดไม่รู้เรื่อง นั่นไม่ใช่เพราะว่าพ่อแม่เรารักเราน้อยลงแต่นั่นคือโรค กำลังทำร้ายพ่อแม่เราอยู่แล้วนั่นถึงเวลาแล้วที่เราจะใช้หัวใจฟังท่านว่าท่านเป็นอะไรท่านต้องการอะไร แทนที่จะเบื่อและรำคาญท่านเพราะถ้าทำแบบนั้นก็คือเราสอนให้ลูกเราทำอย่างนั้นกับเราด้วยเช่นกันในเบื้องหน้านะคะเรื่องเหล่านี้ค่ะที่ดิฉันนำมาเผยแพร่แล้วก็นำมาแบ่งปันด้วยปณิธานที่ว่าขอทำตามไอดอลตัวหนึ่ง ต้องเรียกว่าตัวหนึ่ง ไส้เดือนค่ะ พิจารณาชีวิตของไส้เดือนมันไม่เคยทำร้ายใคร วิถีชีวิตของมันเป็นประโยชน์ตั้งแต่เกิดจนตาย และที่สำคัญก็คือไม่มีใครปฏิเสธได้ว่ามันทำหน้าที่ทดแทนพระคุณแผ่นดิน หน้าที่ของมันประกาศความเป็นตัวมันเองแม้แต่เด็กอนุบาลก็รู้ว่าไส้เดือนคือ นักพรวนดินเพราะฉะนั้นตัวเราล่ะ ดิฉันกลับมาถามตัวเองว่าเราเรียกตัวเองว่ามนุษย์ เราบอกตัวเองว่าเราคือสัตว์ประเสริฐอย่างที่คนอื่นเขาบอกให้เรารู้อย่างนั้นแต่เราประเสริฐตรงไหนบ้าง มีแต่คนรู้ว่าฉันชื่อนี้ฉันได้ดีกรีนี้นั้นมาแต่เขารู้ไหมว่าฉันทำประโยชน์อะไรได้บ้าง ใช้ฉันเถอะ ฉันอยากเป็นอย่างไส้เดือน ฉันอยากใช้ชีวิตที่มีประโยชน์ มีคำหนึ่งที่ประทับใจที่อลิซาเบธเทเลอร์พูดไว้นะคะบอกว่าชีวิตของคนมี3ช่วง ช่วงที่1เชื่อว่าซันตาคลอสมีจริงก็คือตอนเป็นเด็กๆโตขึ้นมาอีกหน่อยก็จะรู้แล้วล่ะว่าใครคือซันตาคลอสแอบเอาของมาใส่ให้ ช่วงสุดท้ายอย่าให้ช่วงนั้นมันไกลนักเลย ขอให้ใช้ช่วงสุดท้ายเยอะๆคือช่วงที่เราต้องประจักษ์ว่าเรานั่นแหละต้องเป็นซันตาคลอสเป็นผู้ให้และได้รับความอิ่มใจจากการได้เป็นตรงนี้ค่ะขอบพระคุณหลวงพ่อค่ะ
ฟังแล้วเราอยากจะ มีส่วนใช่ไหม มีส่วนที่จะเป็นแม่คน มีส่วนที่จะเป็น ลูก แต่ว่าทำอย่างไรที่คำว่ามีส่วนตรงนี้ ขอให้เกิดเป็นวิถีชีวิตที่ อยู่แล้วมัน เย็นอกเย็นใจ อยู่แล้วมีความสุข รวมความทั้งหมดเนี่ย คือตัวอย่าง ที่เป็นแบบให้เราเนี่ยสำคัญมาก การถ่ายทอดแบบให้เราได้ เรียนรู้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ หลวงพ่อปัญญาจึงพูดว่า พูดให้เขาฟังเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ล้ำเลิศ แต่ถ้าให้ประเสริฐจริงๆต้องทำให้เขาดู แล้วถ้ายิ่งใหญ่จนเกินคำบรรยายคือ ต้องอยู่เย็นให้เขาสัมผัส พูดให้เขาฟัง พ่อแม่อย่าเบื่อในการพูดให้ลูกฟัง แต่อย่าพูดในเวลา3 ยามนั้น ฉันไม่ใช่เป็นหมอดู จะบอกไว้ว่าอย่าพูดในเวลา3 ยามต่อไปนี้ 1 เวลาลูกง่วงอย่าสอนอย่าพูด เขาง่วงจะตายแล้ว แล้วอย่าไปเซาซีเขาอีก บางทีลูกป่วย ลูกหลับแล้ว ลูกขึ้นมาลูกตื่นก่อน ทำไมแม่กินยังไม่ได้กินยานอนหลับ ลูกหลับแล้ว แล้วกินทำไมอีกล่ะ แม่บางทีเกือบต้องไปนั่งตรวจสอบตัวเองอ่ะ นั้นเวลาง่วงอย่าไปสอน พ่อแม่ต้องเตรียมปากเตรียมคำไว้บ้างเก็บสะสมไว้ 2 เวลาหิว อย่าสอน อย่าเอาเวลาหิวนั้นมาพูดให้ฟังวันนี้เห็นไหม ที่เธอดื้อๆกันเนี่ยเวลากินกินพร้อมหมดทุกคน ฉันลำบากขนาดไหนอย่าสอน เวลาเหนื่อย อย่าสอน ตกลง3 ยามนี่อย่าไปรบกวนเขา ส่วนทำให้ดู เอาละปัจจุบันถ้าทำให้ดูอย่างเดียวบางที เขาก็รู้สึกว่าแม่ทำแล้วอ่ะ พ่อทำแล้ว เหมือนเด็กคนหนึ่ง แม่ล้างจานทุกวันทุกวัน มาวันนั้นโอ้โหตื่นเต้นเลย เหมือนแม่ชีบอกลูกชวนไปเลี้ยงอาหาร สงสัยบอกคิด 8,000 กว่าแกก็เริ่มร้อนกระเป๋าหรือเปล่า ลูกก็เหมือนกัน แม่แม่แม่ วันนี้วันเกิดแม่ แม่ไม่ต้องล้างจาน โอ้แม่ดีใจเกือบตาย ตกตอนเย็นก็ยังไม่ล้าง เป็นไงลูก แม่เก็บไว้ก่อนค่อยล้างพรุ่งนี้วันนี้วันเกิด ตกลงเดี๋ยวนี้ต้องชวนทำนะท่านชวนทำ ชวนเขาทำเรื่องนั้นชวนเขาทำเรื่องนี้ชวนเขาทำเรื่องนู้น จนเขาเกิดความเคยชินนะ แต่ถ้าเราไม่พยายามชวนให้เขาทำ ก็จะเกิดปัญหาเหมือนเด็กตอนที่มาอยู่วัดชลประทาน อยู่ขึ้นม.1 จบป.6 พ่อแม่พามาโอ้ลำบากมากเลย จะทำยังไงสักทีนะ ก็คือพ่อแม่เนี่ย พยายามเป็นเจ้าระเบียบแล้วเอาความวิตกกังวลกลัวภัยจะเกิดขึ้นเขาเนี่ยมาจัดการ ตั้งแต่เล็กๆเลยเปิดตู้เย็นต้องมาบอกแม่นะลูกนะ เพราะแม่กลัวว่าเกิดอันตรายเอาแม่ลูกต้องการอะไรแม่ ต้องการขนมในตู้เย็นเอาต้องลุกขึ้นไป ทำอะไรต้องทำให้หมดเลย ปิดสวิตช์ไฟแม่ปิดให้นะลูกมาบอกแม่นะ โอ้แค่สั่งได้ผลทำมาจนชินเลย แม้ใส่ถุงเท้าใส่รองเท้าแม่ก็ใส่ให้เอานั่งใส่ ทีนี้เด็กมันโตขึ้นโตขึ้นทุกวันเนี่ย ใครมาเห็นก็รู้สึกเหมือนมาสั่งแม่แม่จัดการมาใส่ถุงเท้าให้หน่อยสิ แม่ก็ต้องมา ใส่รองเท้าให้หน่อยสิก็ต้องมาต้องใส่ให้ มาหามาบอกว่าทำอย่างไรอ่ะ มาบอกยากไม่ยากหรอก ทำให้เขาเกิดใหม่แล้วก็สอนใหม่ซะเถอะ เราสอนผิดมาตั้ง11 12 ปีอ่ะ กลัวลูกจะเหนื่อยกลัวลูกจะลำบากกลัวลูกอย่างนั้นกลัวลูกอย่างนี้กลายเป็นลูกพิการสากลเลยอ่ะ แต่มานั่งปวดหัวทีนี้โอ้ยลูกกูนี่ทำอะไรก็ไม่เป็นกวาดขยะไม่เป็นถูบ้านก็ไม่เป็นหุงข้าวก็ไม่เป็น ก็สมน้ำหน้าแล้ว เราต้องชวนเขาทำสิ ชวนเขาทำเรื่องนั้นชวนทำเรื่องนี้เนี่ยไหม คุณพรพัฒน์บอกว่าชวนทำเรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้บ้างเรื่องนู้นบ้าง ในที่สุดเขาก็เบิกบาน เขามีความสุข แล้วก็ต้องฝึกเรานะพ่อแม่ต้องอยู่เย็นให้เขาสัมผัส ที่มาวัดวันนี้อย่าติดดีกลับบ้านนะ
นาฬิกาที่ต้นไม้
บางคนมาแล้วติดดีกลับไปบ้าน โอ้ยที่วัดดีอย่างนั้นที่วัดดีอย่างนี้ที่วัดดูดีอย่างโน้น
เราอยู่
สารพัดที่พาไปเสนอจนคนที่บ้าน
เป็นแม่
ถ้ามึงดีอย่างนั้นจริงๆมึงไปอยู่วัดเลยไป <laughs>
เป็นแม่ อะไร
จนแกนั่งใกล้ๆรู้สึกแกมีปมด้อยลงทุกทีทุกทีทุกทีก็ตื่นแต่ตีสี่เอาแล้วกูตื่น6
อาจจะวางตรงนี้ก็ได้ เห็นไหม
โมงว่ากูอีกแล้ว อะไรต่างๆเนี่ยท่านต้องเย็นให้เขารู้สึกถามว่าเอ๊ะทำไมคุณรู้สึกเดี๋ยวนี้เย็นลงนะ
ตุ้ม เดี๋ยวบอกคนอื่น พี่ตุ้ม จะแพนกล้องไปไหม แพนหาคนอื่นไหมหรือตั้งไป
เย็นลงเพราะอะไร
ตั้งจับ
เพราะพวกเธอมาตั้งเกือบ20 ปียังไม่รู้เรื่องแต่เย็นรู้เรื่องหมดแล้ว เย็นให้เขาสัมผัส ชีวิตถ้าพบสิ่งเหล่านี้ปั๊บแล้วประทับใจ นั่นคุณพรพัฒน์ประทับใจพ่อ ที่โอเคใครลำบากยากจนเก็บไปดูแลช่วยเหลือถ่ายแบบใส่สมองละ เอาดูแลแม่โอ้โหภาพ ชัดมากเลยขี่รถสามล้อแบบขาไม่ยาวอ่ะ เพื่อข้างหนึ่งขึ้นมารับ พวกเรานี่ไม่มีโอกาส ฉันเป็น เด็กๆก็ขี่จักรยานนะ เมื่อก่อนแปะข้าง
เดี๋ยวลอง
พอนานข้าวขึ้นมานั่งบนได้ขึ้นเท้าไม่ถึงนี่ต้องถีบแรงข้างหนึ่งเพื่อจะดับไปข้างหนึ่งได้โอ้ภาพที่ชัดมากเลย
เดี๋ยวลองไปอยู่นี่คนอื่น
โอ้ยถ่ายทอดคำพูดฉันสะดุ้งเลย